สวัสดีครับพบกับผมเรื่องเพลินวันนี้เราอยู่กับ Channel NameVaDer ใช่ป่าวะ <laughs> น่าจะใช่แหละครับวาเวทวะอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็เป็น Channel ของคุณเนมนั่นเองนะครับ เขาให้ผมโปรโมทนะ ผมก็โปรโมทนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู คลิปของเขามีคลิปของเขามากมายเลยนะครับ นี่ครับ ดูกันได้นะ กด sub เขาเยอะๆ อันนี้คลิปล่าสุดก็ Survival Game นะครับผม นี่ครับที่ผมเจอมานี่ครับเมฟครับ โอ้เย่เข้าไปดูกันครับ
ครับ
โอเคผมดูไปดูแลนิดนึงนะก็ไปดูกันดีกว่า
โอเคนะครับนะ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับในเนมนะฮะกับช่องเดิมนะครับ NameVaDer Channel นะครับ
เวเดอร์นะ
วันนี้เราก็จะมา
ชื่อเวเดอร์
อันนี้ปกป้องหมู่บ้านของ NPC
ก็แค่นี้ด้วยกันนะครับผมขี้เกียจ running คลิปนานนะ โอเค อย่าลืมกด subscribe กับไลค์คลิปเขาเยอะๆด้วยกันนะ มีแล้วก็คอมเมนต์หาเขาได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ ช่องนี้อ่ะ ช่องเนี้ย ช่องเนี้ย PZFTV นะครับผม ก็อย่าลืม subscribe กันเยอะๆด้วยกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืม subscribe ไลค์ see you.